ลุงเพชรสีชมพูหรือสีม่วง
จ้า ไหน
อยู่กับป้านัทอ่ะ
สีสีม่วงมั้ง
นั่นไงลุงเพชรยังบอกสีม่วงเลย
น่ารัก
มาแล้วเอ้าลุงกินไปใจหลัง
เป็นไงบ้างเรียนอะไรช่วงนี้
มันจะบอกว่ามึนตึบ
อ้าว มันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นคะ
มันเพิ่มขึ้น
อ้าว
ไม่ไม่ใช่อะไรนะเพิ่มขึ้น
มาเลยเสร็จแล้ว
ไม่เข้าใจอะไรเลยเพิ่มขึ้นกว่าเดิม
ได้แล้วได้แล้ว ครับครับ
แบบไม่มีเพื่อนให้ปรึกษาให้ถามใช่ไหมไม่ให้ดูเหมือนเหมือนห้องเรียนเนาะ
ไม่อยู่ห้องก็ไม่ได้ค่อยถามเพื่อน บางทีหนูเล่นกับเพื่อนหนูก็จะนั่งเงียบๆเล่นของหนูคนเดียวอ่ะ
ครูถามว่าเข้าใจไหมคะเข้าใจค่ะแต่ความจริงคือ
ตอนอยู่ห้องอะมันเข้าใจ แต่พอออกมาจากห้องอะมันจะลืมหมดเลย ความรู้มันอยู่ในห้องไง พอออกมานอกห้องมันจะไม่มี
อันนี้คือรอบสองนะคะในช่วงเย็นนะคะของน้องมาต่อย
เอาให้ยายเมื่อ
ข้าวก่อนได้ไหม
ให้คุณยาย
ตัวนั้นโดนลุงแย่งกลับไปแล้ว
เออพี่หนูนาได้กินยัง
พี่นายกักตัวอยู่ในบ้านเอาไปส่งแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้ไง
อะไรอ่ะ
พี่นัท
ลูกมันเล็กลงอ่ะ
พี่นัทเต้นให้ดูหน่อย
เอาก็นั้นก็ขยายไง
เต้นให้ดูหน่อยนิดนึง
อะไรนะ
เต้นให้ดูหน่อยนิดนึง
โอ้เต้นเดี๋ยวมีเพลงเหรอ มันเล็กยังไง เต้นเหรอต้องมีเพลงต้องมีเพลงต้องมีเพลง
ค่ะ โอ้โห
ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ก็เน็ตมันช้า ขนาดก็เชื่อมเน็ตลุงเลย
พี่ถ้าแบบ แบบก็ว่าให้ให้ให้แบบทำขายยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ทำไหม
เราก็เชื่อมมา
ยี่สิบสี่เลยนะครับผม
เฉยๆไง
ยี่สิบสี่นะพี่เพชรถ้าสมมติ
แบบแบบเซเว่นเลยบอก
ถ้าสมมติแบบทำขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยทำไหม
ก็นั้นเน็ตลุงตัวไหน
โอ
แบ้บมีลูกค้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเอาไหม
โอ้ถ้าอย่างนั้นเอามีลูกค้าตลอดเอา
นี่ก็ได้ รูปแล้วพอมันเสร็จก็ออก
ต้องมีเปลี่ยนกะนะครับผม
ใช่ต้องมีเปลี่ยนกะ
อืม ร้อนๆเลยนะคะ
นี่ไงได้แล้ว เอาเนี้ยนี่เดี๋ยวมันจะหมุนไม่ได้นั่นแหละ
ได้ครับได้ทุกคนทานกี่รอบก็ได้ตามสบายครับผมขอเส้น มาม่า
ครับแล้วก็
ว้าว
บาวหน่อยคาแรคเตอร์นะครับเอสสมหวังนะครับสวัสดี
เป็นลูกชิ้นนะคะ
เป็นมาม่านะครับ
อุ้ยมีหมูยอด้วยรอบนี้
ครับแล้วก็พี่บ่าวหน่อยนะครับ
อันนี้หมึกครัวนะครับ
อะไรนะคะ
สวัสดีสาว
ปลาเส้นปลาเส้น
ปลาเส้น
สวัสดีครับ
ใช่
แล้วก็มีหมู
ไม่ไม่ปลาธรรมดานะเนี่ย
บาวสนุกนะครับ
อุ้ย
ไม่เส้นธรรมดานะ
สวัสดีจ้าเอสเอส
สุดยอดเลยรอบนี้
มาจาก
อัยดานะครับเอสเอ็ม
ร่วมแม่น้ำนาย
อยากรู้ว่า
เอส
เส้นมาม่า
สนอง
มะระนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เอสเอสสนอง
ชอบมากค่ะมะระชอบกินอะไรที่มันขมๆนะคะ
เออแล้วก็เอสโยนะครับ
หมูสับลูกชิ้นนะคะหมูยอนะคะ
โอ้ครับผมด้วยนะครับเพราะว่า
มาต่อยผมเปล่าเอาแม่มาต่อยผม
แว่นตาลงหวังหาย
เอาสักถ้วยไหม
อืม
โอ้
พักเดี๋ยวรอลุงกลับมาก่อน
หายก็เลยต้องอ่านช้าๆหน่อยนะครับเพราะว่า
พี่เพชรเหนื่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
มองตัวหนังสือ
ไหวใช่ไหมคะ
ไหวไหวสบาย
นะครับเอาชัด
โอเ
มากเพราะ
เจนนะครับตัวหนังสือ
ค
มี
เป็นสองสามตัวนี้
ผู้ช่วยผู้ช่วยอยู่
ติดกันเลย
พี่
สามารถแทนได้ครับ
มีผู้ช่วยนะคะ
ครับแล้วก็เต๋าเวทเนนะครับสวัสดี
ขอเส้นเล็กอีกถ้วยนึงครับของลุงหวาง
อะไรเนาะเนี่ยมาลาโอ้มาลายูครับมาลา
มาดูการปรุงนะคะ ของมะต๋อย
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมัน เราต้องใส่อะไรอีกอะน้ำปลาเหรอ
อืมเค็มแล้วนะไม่ต้องใส่ก็ได้
มัดยังไงอะ อ่าฮะ ย่างนุกไปไหนแล้ว
หา
พี่นุกกี้ต้องช่วยหนูแล้วแหละ
ให้ทำไง
มัดแน่หน่อย <laughs> มาเดี๋ยวหนูถือให้
โอ้ ต่างกันปะเนี่ย
ย่างอยู่ตรงนั้น มัดเลย
เอาแบบมัดแยกเหรอ
จ้ะ
เอาไม่ต้องเอาไม่ต้องปรุงมากเนาะ
อือฮึ เราเอาแบบชิว
ยาว
ๆว้าว พี่นุกมัดสวยอ่ะ
โอ้ย ไม่ค่อยอยากมัด
ฝีมือการมัดพี่นุก ตัดตั้งแต่วันไหนหน้าม้าเนี่ย
ต่อคิวได้ยังเอ่ย
ความจริงนะตัดนานถึงไม่กล้ามาตัดตั้งแต่สามอาทิตย์แล้วคือมันสั้นเข้าใจไหม
อ๋อยังไม่ถึงคิวผมใช่ไหม เลี้ยงลุงหว่างอีกที่หนึ่ง
มันมันเจิดกว่านี้นะเหมือนน้องแก้วนะมันเจิดก็เลยไม่กล้ามาคืออายเนี่ยมันอยู่ครึ่งนึงของหน้าผากอ่ะเออ
มันก็มีไอ้นั่นอยู่ไงไอ้อะไรนะ หน้าม้าปลอมในลาซาด้าก็สั่งมาปิดไว้ก่อน
เส้นเล็กอีกที่หนึ่งเด้อ
ไม่เป็นไรค่ะมั่น
อ่ะไม่ได้สอนนะคะโอ้ยตัวเล็กจัง
<laughs> โอ้โห
อร่อยนะคะ
เป็นพริกนะคะ
ค่ะพริกนี้เผ็ดมากนะคะ
เผ็ดมากเลยค่ะ
เราผู้ไม่กินเผ็ดคือ
แสดงว่าเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดนะคะ
รสจัดนะ
รสจัด
ชอบกินรสจัดนะคะ
มันขม
อืม
นี่นะคะผลการมาซื้อของนะน้องมาต่อย
โอ้ยอันนี้แหละมันจะแมนใช่ใช่มะละมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ถ้าไม่มีมะละคือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ
เอาช้อนด้วยค่ะ
มันเป็นหมูไง
เอาผักไหม เอามะระไหม
อ้าวเหรอคุณหมูแล้วเตี๋ย
เมียน
เอาแซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า
ช้อน
ไม่ช้อนที่บ้านมีอยู่
อ๋อโอเค
ใช่แล้วก็แค่ตะเกียบ
นี่นะคะ
แล้วเราก็กลับ
ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่ช่วงเย็นนะคะ มาดู พี่ตาพี่นักสู้กำลังเคร่งเครียดนะคะ ตอนนี้กลัวไม่ได้กลับ กลัวไม่ได้กลับขอนแก่นนะคะ
ครับ ทานทุกวันเลยนะทุกวันเลยยาวไปเลยใช่ครับ ยาวไปเลยอีกสิบวัน
Happy Birthday ลุงพลนะครับ
เป็นสิบวันแรกนะครับ
รีอา
ทานต่อเนื่องนะครับ
เท่าไหร่
หลังจากนั้นก็ทานวันเว้นวันเอา
ทำได้แน่นอนนะคะแต่กดดันนิดหน่อยนะคะ
เฟี้ยวฟ้าว
นะทานวันเว้นวันเอา
ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
เป็นห่วงความปลอดภัยขึ้นภูนะคะ กับลงภูนะคะ
หนึ่งพันห้าร้อย
มีคนจับจ้องนะคะ
ทานได้ห้าวันโอ้ยทานได้สามสิบวันนะครับ
ครับผม
สู้ๆนะคะ
อ๋อ
สู้ๆ
ไม่ต้อง
ก็ถ้าเป็นสามสาม
นะห้ากล่อง
อ๋อถ้าเป็นสามสามเนี่ยนะถ้าเป็นสามสาม
โปรห้านะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียว
หนึ่งก็คือ
เจ๊ฟ้าวันนี้
หนูอยากได้ยินมากเลยแบบว่าเหลือห้าสิบกล่องสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ลืมช่วยกัน
แล้วร่างกายเราปรับสมดุลได้
เออเนาะ
สั่งซื้อรีอาในนามช่องยูทูบเสื้อผ้าไปนะครับ
นี่นะคะพี่เสือ
ฟ้าโอเคไหม นี่ฮะซื้อโปรนี้นะ
ว้าว
โปร Happy Birthday ลุงพลนะ
ศูนย์แปดสี่ ห้าหนึ่งศูนย์แปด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 นะครับ
โปรนี้นะครับในราคา
เป็นการขายของช่วยกันนะคะตอนนี้
ศูนย์แปดสี่
พี่เสือ
ห้าหนึ่งศูนย์แปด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 นะศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งศูนย์แปดแปดแปดสั่งซื้อรีอาหนึ่งเซตนะฮะพันเก้าร้อยห้าสิบบาทได้แถมสกินแคร์สามชิ้นนะครับฟรีนะฮะ สั่งซื้อรีอาหนึ่งเซตพันเก้าร้อยห้าสิบบาททานได้สามสิบวันนะ
คุณไพรมณีนะครับ เข้ามากดให้แล้วขอบคุณนะครับ
แถมสกินแคร์นะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ ในขณะที่รอลุงกลับมานะคะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศแอดให้ดูนะคะ โต๊ะก็มาส่งนะคะ กำลังคึกครื้นนะคะ รอ happy birthday ลุงพล นี่นะคะ ใครหิวก็ไปทานนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ เป็นโรงทานทานตั้งแต่เช้าจนถึง ช่วงเย็นเลยนะคะ แบบไม่อั้น
เอาทุกช็อตเอาทุกช็อต
ไปแล้วนะครับ
เฮ้ยอย่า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 
นี่ดูส่วนหน้าซะก่อนเอาหมูสับกับปลาเส้น
อุ๊ยอันนี้ น่าทานมากเลยอันนี้นะ พี่นัทก็ไปซื้อของมาเพิ่มนะคะ ถ้วยพร้อมนะคะ ตอนนี้ เครื่องพร้อมนะคะ เล่เข้ามาเล่เข้ามานะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกทุกคนทุกช่องเลยนะคะ ลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ขายก็เลย
Happy Birthday นะคะลุงพล
ดีดีกว่ากลับมือเปล่านะ ซื้อไป